สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แกรี่เนวิลอยากเห็นอาร์เซนอลแมนซิตี้หรือใครก็ได้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ต้องไม่ใช่ลิเวอร์พูลแกรี่เนวิลอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาแสดงความคิดเห็นของตัวเองแบบสุดโต่งที่ดูเหมือนว่าตัวของเขานั้นกำลังมีความหวาดกลัวเป็นอย่างมากว่าลิเวอร์พูลอาจจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้หลังจากที่ตัวของเขานั้นออกมาแสดงความชัดเจนว่าอยากที่จะเห็นอาร์เซนอลหรือไม่ก็แมนเชสเตอร์ซิตี้หรือจะเป็นทีมไหนก็ได้ให้ช่วยกันปาดหน้าลิเวอร์พูลและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองให้ได้ในฤดูกาลนี้ ซึ่งนั่นจะทำให้ พ่อตัวของเขานั้นมีความสุขเป็นอย่างมากกับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โดยอดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พูดเรื่องนี้ในรายการ Gary Neville Podcast หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกเอาชนะแอสตันวิลล่า 2-1 ด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดเกมหนึ่งในฤดูกาลนี้โดยกล่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งนับตั้งแต่เข้าสู่ปี 2024 แต่พวกเขาเรียกฟอร์มกลับมาได้ช้าจนเกินไปและไม่มีโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลนี้ แน่นอนว่าความคิดของผมนั้นอยากเห็นอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มากกว่าลิเวอร์พูล อาร์เซนอลทำผลงานได้ดีเป็นฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกันพวกเขาเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่มีโอกาสคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ และผมก็อยากเห็นอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นผลสำเร็จในช่วงบั้นปลายของฤดูกาลนี้ และต่อให้อาร์เซนอลพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลนี้ผมก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นดูดีกว่าลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก และจะสามารถปาดหน้าลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้อย่างแน่นอนและสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้นมันก็ชัดเจนแล้วว่า ผมอยากเห็นอาร์เซนอลหรือไม่ก็แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลนี้มากกว่าลิเวอร์พูล ผมต้องขอแสดงความรู้สึกเสียใจเอาไว้ล่วงหน้าว่าสิ่งที่ลิเวอร์พูลตั้งใจจะทำกันในฤดูกาลนี้มันจะต้องพบกับความล้มเหลวทุกคนอยากเห็นลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้และสร้างเทพนิยายสุดยิ่งใหญ่ ให้กับเจอร์เก้นคล็อปก่อนที่จะอำลาทีมไปใช่เรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่มีความหมายกับลิเวอร์พูลแต่สำหรับความคิดของผมนั้น ผมอาจจะมีความคิดที่สกปรกเล็กน้อยว่าผมไม่อยากเห็นลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จและเจอร์เก้นคล็อปอาจจะไม่ได้ฉลองแชมป์อะไรเลยในฤดูกาลนี้เขาอาจจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลด้วยถ้วยแชมป์ใบเล็กๆ แต่จะไม่ใช่แชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอน ผมเชื่อว่าทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นต่างก็อยากสร้างเทพนิยายของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันอาร์เซนอลและมิเกลอาร์เตต้าต้องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกให้กับตัวเองในขณะนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นต้องการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ด้วยการเป็นทีมแรกในพรีเมียร์ลีกที่คว้าแชมป์ลีกได้4ฤดูกาลติดต่อกันแน่นอนว่าทั้งสองทีมนี้มีความมุ่งมั่นที่จะเขียนประวัติศาสตร์ของตัวเอง และความตั้งใจของพวกเขานั้นสูงกว่าลิเวอร์พูลยังไงก็ตามผมเชื่อว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดู กาลนี้จะตกเป็นของอาร์เซนอลหรือไม่ก็แมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนว่า ผมไม่อยากเห็นลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลสนใหม่สโมสรวูฟพร้อมปล่อยตัวเปโดรเนโตออกจากทีม ถ้าได้รับข้อเสนอที่ไม่ต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์หลังจากที่ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานั้นสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นตกเป็นข่าวเชื่อมโยงวอลล่าสุดเกี่ยวกับดินการคว้าตัวเปโดรเนโตตซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสและของสโมสรวูฟเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากมีความเป็นไปได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นต้องการได้ตัวเปโดรเนโตเข้ามาเป็นตัวเลือกสำหรับการแทนที่ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลที่มีข่าวว่ากำลังถูกล่อลวงให้ย้ายออกจากลิเวอร์พูล ด้วยข้อเสนอระดับมหาศาลที่ไม่อาจปฏิเสธได้ของทีมอัลอิติฮัดทีมดังในลีกซาอุดีอาระเบียโดยตามรายงานล่าสุดจากฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังในประเทศอังกฤษได้ออกมาตีข่าวว่าสโมสรวูฟกำลังอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักกับสภาพคล่องทางด้านการเงินของสโมสรและทีมของพวกเขานั้นก็ต้องการที่จะใช้เงินก้อนเข้ามาใช้จ่ายในสโมสรเป็นการด่วนและก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางด้านของเปโดรเนโตกำลังกลายเป็นทรัพย์สินที่มีราคาสูงและเป็นที่ต้องการของหลายทีมในพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะอาร์เซนอลและลิเวอร์พูล แน่นอนว่าทางสโมสรวูฟนั้นก็พร้อมที่จะปล่อยตัวเปโดรเนโตออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นเดียวกันเพื่อแลกกับเงินก้อนโตโดยมีรายงานว่าในตอนนี้ทางสโมสรวูฟนั้น พร้อมที่จะปล่อยตัวเปโดรเนโตออกจากทีมโมลินูกราวเป็นที่แน่นอนแล้วโดยพวกเขาได้ตั้งราคาขายนักเตะรายนี้เอาไว้ขั้นต่ำอยู่ที่ 60 ล้านปอนด์และเปโดรเนโตสามารถย้ายออกจากทีมได้เลยเมื่อตลาดซัมเมอร์เปิดทำการและก็มีการคาดการณ์กันว่าถ้าหากวูฟสามารถขายเปโดรเนโตได้ในราคา 60 ล้านปอนด์แล้ว หลักก็พวกเขานั้นจะแบ่งเงินบางส่วนเอาไว้สำหรับซื้อตัวนักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีเข้าสู่ทีมอีกครั้งเพื่อนำมาปั้นและขายต่อในราคาแพงต่อไปซึ่งนี่ถือเป็นแนวทางปฏิบัติที่ทางสโมสรวูฟทำอยู่เป็นประจำแต่ถึงอย่างนั้นในตอนนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆออกมาจากทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลว่าสนใจในตัวของเปโดรเนโตมากน้อยแค่ไหนหรืออาจจะเป็นเพียงแค่การเฝ้าสังเกตการเท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าความชัดเจนในเรื่องดังกล่าวนี้น่าจะต้องรอให้ถึงช่วงตลาดซัมเมอร์เปิดทำการเสียก่อนหรือไม่ทางลิเวอร์พูลและก็ได้ทราบแน่ชัดแล้วว่าโมซาลาห์จะอำลาทีมไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เป็นที่แน่นอนแล้ว ทางลิเวอร์พูลนั้น ถึงจะมีการตัดสินใจคว้าตัวเปโดเนโตเข้าสู่ทีมแบบจริงๆจังๆอีกครั้งนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันหนักแน่นว่าบาเยิร์นมิวนิกตัดสินใจแล้วว่าจะต้องคว้าตัวชาบี อลอนโซเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาให้ได้ในฤดูกาลหน้าฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวด้านการย้ายทีมชื่อดังได้ออกมาอัปเดตข่าวใหญ่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งถือได้ว่าเป็นข่าวที่อาจทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลหัวจะปวดอีกครั้งหลังจากในตอนนี้ตัวของเขานั้นยืนยันว่าบาเยิร์นมิวนิกอยากได้ตัวชาบี อลอนโซไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาในฤดูกาลหน้านั้นได้กลายเป็นเรื่องจริงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ตัวของเขานั้นได้ ออกมาบอกว่าข่าวดังกล่าวนี้คือแนวทางเบื้องต้นของบาเยิร์นมิวนิกไปหมาดๆเมื่อวานนี้แต่สำหรับในตอนนี้มันได้กลายเป็นเรื่องจริงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยนักข่าวชาวอิตาลีรายนี้ยืนยันว่าบาเยิร์นมิวนิกนั้นรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากที่ทางด้านของโทมัสทูเคิลนั้นพาบาเยิร์นมิวนิกบุกไปพ่ายให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแบบน่าอนาถ 3-0 ในเกมบุนเดสลีกานัดล่าสุดเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งนั่นทำให้สถานการณ์การคว้าแชมป์บุนเดสลีกาของบาเยิร์นมิวนิกนั้นเข้าขั้นสาหัส ในทันทีเพราะถูกทีมของชาบีอลอนโซทำคะแนนทิ้งห่างไปถึง 5 คะแนนเลยทีเดียว และในตอนนี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยังคงมีสถิติไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้และมีโอกาสที่พวกเขาจะไม่แพ้ใครไปจนจบฤดูกาลนี้ไปเลยก็เป็นไปได้และถ้าหากเป็นแบบนั้นบาเยิร์นมิวนิกก็จะไม่มีทางไล่ตามไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้ทันและจะพลาดการคว้าแชมป์บุนเดสลีกาไปในที่สุดใช่มีการเปิดเผยข้อมูลในที่สาธารณะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าบอร์ดบริหารบาเยิร์นมิวนิกนั้นไม่พอใจกับผลงานการทำทีมของโทมัสทูเคิลเท่าไหร่นัก และต้องการให้ทีมมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตำแหน่งผู้จัดการทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ผมยืนยันว่าข่าวดังกล่าว นี้ไม่ใช่ข่าวลืออีกต่อไปแล้วบาเยิร์นมิวนิกไม่มีความสุขกับโทมัสทูเคิลและพวกเขานั้น ต้องการให้ชาบีอลอนโซเข้ามารับงานเป็นผู้จัดการทีมบาเยิร์นมิวนิกคนใหม่ ในฤดูกาลหน้าแน่นอนว่าโทมัสทูเคิลน่าจะถูกประเมินให้ต้องออกจากทีมไปเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ความตั้งใจของบาเยิร์นมิวนิกในเวลานี้มันชัดเจนมากๆว่าจะปลดโทมัสทูเคิลออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมหลังจบฤดูกาลนี้และแต่งตั้งให้ชาบีอลอนโซเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ในทันทีและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือชาบีอลอนโซนั้นเป็นศิษย์เก่าบาเยิร์นมิวนิกดังนั้นทีมของพวกเขานั้นก็มีความมั่นใจอยู่พอสมควรเลยทีเดียวที่จะคว้าตัวผู้จัดการทีมฟอร์มแรงรายนี้เข้าไปเป็นผู้จัดการของทีมคนใหม่ปาดหน้าลิเวอร์พูล แต่สำหรับในตอนนี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมเต็งที่มีโอกาสได้ตัวผู้จัดการทีมวัย 42 ปีรายนี้ไปร่วมทีมมากที่สุด เหตุผลก็เพราะว่าพวกเขาลิเวอร์พูลวางแผนในเรื่องนี้แบบเป็นขั้นเป็นตอนมาเป็นเวลานานและได้มีการติดต่อพูดคุยกับชาบีอลอนโซอยู่เป็นระยะระยะแต่ความต้องการเร่งด่วนของลิเวอร์พูลในเวสล่านี้ก็คือการแต่งตั้งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของสโมสรให้เสร็จสิ้นให้ได้โดยเร็วที่สุด เพราะถ้าหากยังไม่สามารถหาใครมาทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้ได้การคว้าตัวชาบีอลอนโซเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นั้นก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ ดังนั้นลิเวอร์พูลจะต้องแต่งตั้งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ ให้เสร็จสิ้นไปเสียก่อนขั้นตอนการคว้าตัวชาบีอลอนโซเข้าสู่ทีมหรือกระบวนการแต่งตั้งชาบีอลอนโซเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นั้นถึงจะสามารถเริ่มต้นขึ้นได้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ